ธรรมนัสไม่รู้ นฤมล ลาออก พลังประชารัฐ ยันไม่มีปัญหาภายในพรรค วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีที่ห้องรอยัลจูบิลี่บอลรูมอาคารชาเลนเจอร์ชั้นหนึ่งเมืองทองธานีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารมวเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนางนฤมลพินโยสินวัตรได้ลาออกจากตำแหน่งเหรัญญิกพรรคพปรชว่าตนยังไม่ทราบยังไม่รู้เลยพร้อมถามกลับว่านักข่าวรู้แล้วหรือ เมื่อถามว่ามีปัญหาอะไรภายในพรรคหรือน้อยใจอะไรหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตนไม่ทราบยังไม่ได้คุยกันช่วงนี้ตนไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยเดี๋ยวจะลองโทรหาดู เมื่อถามว่าจะต้องมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคกรรมการบริหารเพื่อเลือกตำแหน่งเหรัญญิกพรรคคนใหม่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเขามีรองเหรัญญิกอยู่แล้วก็ให้ทำหน้าที่ไปยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรภายในพรรคพรรคก็ต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อถามอีกว่านางนฤมลลาออกจากตำแหน่งเป็นเพราะว่าน้อยใจที่ไม่ได้ตำแหน่งในรัฐบาลนี้ใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตนไม่ทราบและไม่ได้คุยกันเลยในระยะหลัง